ปัจฉิมาชนตานุกัมปมานัสสา
อิเมสการเรทุกตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ
อิเมสกาเลทุกตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ
อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายา
อัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
อันธรรมยังพุทธสะภควโตปุปภาคณมการันเจวะ พุทธานุสตินยัญจะกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโธอภุคโต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง
พุทโธภคว ติ
หันธรรมยังพุทธาภิคิติงกโรมาเซ พุทธวารหันตวรตาทิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โพเทสิโยสุชนะตังกมลังวสุโร วันทามหังตมรณังศิรสาชิเนนทัง พุทโธโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะหาสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขาสกาตาจวิทาตาจหิตาสเม พุทธัสสะหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิตัง วันทันโตหังจริสามิพุทธเสวะสุโคทิตัง นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเจนะวัจเจยังสัตตุสาสเน พุทธังเมวันธมะเนนะยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเซ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหิติหันธรรมยังธรรมาภิคิติงกโรมาเซ สวากขาตตาทิคุณโยกวเสนะเสยโย โยมากปากปริยาติวิโมกเพโท ธัมโมคุโลกปตนาตถทาริธารี วันทามหังตมห รังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมาสาหสมิทาโสวะ
ธัมโมเมสามิกิสโล ธัมโมทุก
ขสคาตาจวิทาตาจหิตาสเม ธัมมาสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิธัมมาเสวาสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญาธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนวัจเจยังสัตตุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา หันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสภุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติหันธรรมยังสังฆาภิคิติงกโรมาเส สัทธัมมโชสุปฏิปัตติคุณาภิยุตโต โยธาภิโทอริยปุคลสังคเสโท ศีลาธิธรรมปวลาสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานคนังสุสุทัง สังโฆโยสาภปานินังสารนังเขมมุตตมัง ตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆาสา สมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสโร
สังโฆทุกขาสตาตา
จะวิทาตาจะหิตาสเม สังฆาสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิสังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนวัตเทยังสัตตุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเต
ชะสา
หันธรรมยังสัพพพุทธานังนมการังกโรมาเซ นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสินัง ตัณหังกโรมหาวีโร เมธังกโรมหายโส สารนังกโลโลกหิโต ทีปังกโรชุตินทโร โกนทัญโยชนะปาโมโค มังคโลปุริสาสโพ สุมโนสุมโนทีโร เรวโตรติวัฒโน โสภีโตคุณสัมปันโน อโนมัทาสีชนุตตโม ปาทุโมโลกปัจโชโต นารโทวรสารถี ปาทุโมตโรสัตตสารโรสุเมโทอัปปปิภุคโล สุชาโตสัพพโลกโคปิยาทัสสีนราสโพ อัตถาสีการุณิโก ธรรมทาสีตโมนุโท สิทธัตโธอสโมโลเก ติโสจะ
วรตังวโร ปุโสจะวรโทพุทโธ วิปัสสีจะอนุปโม
สิกขีสัพพหิโตสัทธาเวสภูสุขทายโก กากุสันโทสัจวาโห โกนาคมโนรนัญชโห กัสสโปสิริสัมปันโน โคตโมสักกยภุง
กโว ติ
หันธรรมยังอตีตปัจเวคณาปาทังพนามาเส อาชมยาปัจเวคิตวายังจีวรังปริพุตัง ตังยาวาเทวาสีตาสาปฏิฆาตายะ อุณนาหาสาปฏิฆาตายะ ดังสมากสวาตาสปะสิริงสาปะสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวาเทวาหิริโกปินะปฏิชาธนทัง อาจมยาปัจเวคิตวายโยปินทปาโตปริพุตโต โสเนวาทวายนามัทายนามันทนายนาวิภูสนายะ ยาวาเทวาอิมาสกายะสถิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุขหายา อิติปุรานันจะเวทนาปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ อาจมยาปัจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวาเทวาสีตัสสะปฏิฆาตายะ อุณนาหาสะปฏิฆาตายะ ดังสมากสวาตาสปะสิริงสปะสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวาเทวาอุตุปริสยาวิโน
ทนังปฏิสัลลานามาทังทัง
อาจมยาปัจเวคิตวายโยคิลานาปัจจยาเพสัชชาปริคาโรปริพุตโต โสยาวาเทวาอุปันนานังเวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ อาพยาปัจจปรมาตายา
ติ
หันธรรมยังอุทิสนาทิฏฐานาคาทายโยพนามาเส อิมินาบุญญากรรมเมนะ อุปัชฌายาคุณุตตรา อาจาริโยปการาจมาตาปิตาจยาตกา ปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา พระมมาลาจะอินทาจะโลกปาลาจะเทวตา ยะโมมิตามนุสาจะมาจตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิตังเทนตุขิปังปาเปทโวมะตัง อิมินาบุญญากรรมเมนะ อิมินาอุทิเสนะจา
ขิปาหังสุรเพเจวะ
ตันหุปาทานาเชทนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวะนิพพานโตมะมัง นาสันตุสัพพทาเยวะยัตถาชาโตภเวภเว อุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมหินา มาลาลพันตุโนกาสังกาตุญจะวิริเยสุเม พุทธาทีปวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโม นาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมัง เตโสตมานุภาเวนะ มาโลกาสังลพัน
ตุมา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนาบารมี
ขออาราธนาบารมี
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
มีสมเด็จองค์ปฐมเป็นประธาน
มีสมเด็จองค์ปฐมเป็นประธาน
พระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
มีหลวงปู่ปาน
มีหลวงปู่ปาน
หลวงพ่อพระราชพรหมยาน
หลวงพ่อพระราชพรหมยาน
และผู้มีพระคุณทุกๆท่าน
และผู้มีพระคุณทุกๆท่าน
ท่านปู่ท่านย่า
ท่านปู่ท่านย่า
ท่านท้าวมหาราชทั้งสี่
ท่านท้าวมหาราชทั้งสี่
พร้อมอินทกะและบริวาร
พร้อมอินทกะและบริวาร
และท่านหมอชีวกโกมารภัจ
และท่านหมอชีวกโกมารภัจ
เป็นที่สุด
เป็นที่สุด
ขอพระบารมีท่านทั้งหลาย
ขอบารมีท่านทั้งหลาย
ได้โปรดอภิบาลรักษา
ได้โปรดอภิบาลรักษา
ท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาโกศล
ท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาโกศล
ให้หายจากอาการอาพาธ
ให้หายจากอาการอาพาธ
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โดยไวยเทิน
โดยไวยเทิน
อิทังบุญญพลัง
อิทังบุญญพลัง
ผลบุญใด
ผลบุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้ว
ได้บำเพ็ญแล้ว
ตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่ต้น
จนถึงโอกาสนี้
จนถึงโอกาสนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนกุศลนี้
ขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ของท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาโกศล
ของท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาโกศล
ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโมทนา
จงโมทนา
ส่วนกุศลนี้
ส่วนกุศลนี้
ขอจงอโหสิกรรม
ขอจงอโหสิกรรม
ให้แก่ท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาโกศล
ให้แก่ท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาโกศล
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ
ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามาสามิ
ธัมมังนามาสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนามามิ